วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับผม บรรยากาศเช่นเคยครับบดๆนะครับ นี่ครับ โอ้ผลงานครับผลงาน โอ้นี่ต้นตาลใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะเยอะนะครับ อายุเยอะแล้ว ตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ
เอายายอันบ้านโคกยายตัวนี้แม่ เอามาขาย โลละ40เนาะ เมื่อหันซื้อน้ำเล่าแล้ว
คนเยอะนะครับวันนี้
ซื้อน้ำเล่าแล้วผัดไปอนามัย ไปอนามัยพ่อเขาออกมาขายอีกน้ำเอาอีก
ตัวตึงครับตัวตึง ตัวตึงเกี่ยวข้าวครับคนเยอะนะครับวันนี้ น้ำก็มีนะครับ
ไปตำขวดไว้
อากาศดีนะครับวันนี้ไม่แดดนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงแปลงนี้ต่อนะครับ นี่ ครับผม โอ้ <laughs> อันนี้มวยเกี่ยวข้าวโดยตรงนะครับ มืออาชีพนะครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับผม อ้าว ประมาณนี้นะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ ได้นี่ครับผม บ่ายเจอกันใหม่ครับ
โอ้จ้ำนั่ง
พักเที่ยงนะครับผม
ยักน้อยหัวจิกหมอน นอนซัก บี้บี้อยู่ ป้อนก็บ่ได้ อยากหยังก็บ่ได้กินนะกันลมหัวจิกหมอนลงแล้วตอนยังหูข้อซักอยู่นี่ป้อนโล สังขารมันก็ทำไม่เลี้ยงสังขารมันก็ทำไม่เลี้ยงค่อยดีอยากได้ฟังทุกคนไม่ว่าท่านจะรวยหรือจน ไม่ว่าท่านจะรวยหรือจะได้
ลงนะครับถึงเวลาลงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ที่จะเกี่ยวนี่ก็น่าจะเป็นข้าวเจ้านะครับ นี่นะครับข้าวเจ้านะครับผม น่าจะเสร็จ ไม่ถึง5 โมงนะครับ เหลือนาอยู่ประมาณ3 ไร่นะครับหน้าแปลงนี้นะครับ นี่นะครับเกี่ยวมหาเทียงนะครับ นี่ 1 2 3นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอ้ล้มนิดนึงนะครับ โอ้ เข้าไม่ถูกทาง อันนี้ก็เกี่ยวนะครับ เกี่ยวไปแล้วนะครับ คนละเจ้านะครับแปลงนี้ อ้าว เขาล้ม นี่ปู่ว่าไม่ไหนนะบ่มีด้วยเนาะ โอ้ หาที่ลงนะครับ <laughs> นี่ครับน่าจะเป็นงานเหมานะครับ
ล้มเป็นลายแล้ว
นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ <laughs> คนเยอะหน่อยครับแปลงนี้ครับผม เสร็จไวนะครับประมาณบ่ายโมงนะครับวันนี้
โอ้มันใหญ่
นี่ครับ
ทั้งทางเก็บกับทาง
อ้าวงวน คนรอครับคนรอ โอ้แปลงที่เสร็จมันอยู่ตรงนี้ครับ แปลงเสร็จ
โอ้พรีเซนเตอร์ก็หาก็ได้ทำงานเนาะ
แปลงเสร็จอยู่ตรงนี้ครับ
ทำไมไม่เกี่ยวตรงนี้ก่อนคะ
โอ้ เนาะรู้ว่ามันจะเสร็จต้องเกี่ยวตรงนี้นะครับ
เกี่ยวตรงนี้ก่อนนะมันหลังน่ะ
ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ